มาลาบเป็ดพี่น้อง มื้อนี้ลาบเป็ด เครื่องเตรียมไว้หมดแล้วครับ อันนี้ก็สิเป็นหนังเป็ด เนื้อเป็ดนะครับ เนื้อเป็ด หนังเป็ด เครื่องในเป็ดครับ ใส่นำกันเลย ประมาณนี้ สิหลาย เฮาสิใส่หยังแหน่ ข้าวคั่วครับบัดนี้ ข้าวคั่วใส่ก่อนครับ ใส่พริกก่อนก็ได้ ข้าวคั่วก่อนก็ได้ ใส่พริกครับบัดนี้ พริกนะครับ ใส่พริกนะครับผม พริกก็ โอ้ พุ้นน่ะ แต่เผ็ด เนาะ ใส่พอส่ำนี้ก่อน ใส่หลายเดี๋ยวสิเผ็ดหลาย ผงชูรสเข้าไปครับ ผงนัว ผงนัวเนาะ ผงนัว ใส่เข้าไป น้ำปลาครับ ใส่พอประมาณก่อนนะครับเด้อ คนครับผม สีสัน คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากัน ให้เข้ากัน ซิมก่อนครับ ได้การแล้วครับบัดนี้ ซอยหอมครับ ใบมะกรูดนะครับนี่ ใบมะกรูด ซอยเป็นตอนน้อยๆ เนาะ ฟังเสียงครับ แล้วแต่สูตรเด้อครับเด้อ บางคนก็บ่ใส่ดอก ใบมะกรูดนี่ก็แล้วแต่ เราใส่เพื่อความหอมครับ ใส่เข้าไปเลย นี่มะนาวครับ ใส่มะนาว มาทีนี้ ตามสูตรครับผม คนก่อนครับ โอ้ย กลิ่นหอมบักนาว แซ่บ แซ่บหลาย มาคนให้เข้ากันก่อนครับ คนให้เข้ากันก่อน คนให้เรียบร้อยพุ้นละ แล้วก็ตามด้วยหอม ซอยหอม อันนี้หอมเปรย์ครับ หอมเปรย์ อันนี้ต้นหอม หอมป้อมนะครับนี่ ผักชีลาว ผักชีไทย เพิ่นฮ้องเนาะครับเนาะ หอมเปรย์กับผักชีไทย หั่นใส่ครับ บัดนี้ นี่แหละครับ ตามสูตรเครื่องปรุงมันเนาะ ใส่ไปเลยครับ ใส่เข้าไปเลย มีอะไรใส่ ใส่หอมเข้าไปอีกครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หอมบ่ต้องแพงครับ คันแพงมันบ่หอม มันบ่แซ่บ ใส่เข้าไปเลย ตัวเลย ตัว ลาบเป็ดครับ ลาบเป็ด ลาบเป็ดนี่ก็เครื่องในนี่เอาต้มครับ แล้วก็หนังเนี่ยก็ต้มเหมือนกัน ส่วนเนื้อนี่ก็คั่ว คั่วเอาครับ คั่วใส่น้ำมันเป็ดครับผม เราคั่วให้มันสุกแล้วก็เรามาปรุงให้มันเย็นไว้ ปล่อยให้เย็นนะครับ ส่วนหนังก็ต้มมาแล้วก็มาหั่นกับพวกเครื่องใน พวกเครื่องในล่ะครับ ในพวกไต พวกไส้ พวกหยังนี่นะครับ ตับหยังก็เอามาต้ม ต้มแล้วก็เอามาวางไว้ให้มันเย็นแล้วก็มาหั่น แล้วก็มาใส่ผสมกันเลยครับ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ครับ เครื่องใน ซิมครับ แซ่บครับ นี่แม่บ้านเพิ่นเดิม เพิ่นสิอันนี้เนาะ เพิ่นบ่กินเลือดเนาะครับ แล้วเพิ่นบ่ใส่เลือด ผมก็สิใส่เลือดนะครับ เลือดนี่ เลือดเป็ดนี่ เลือดเป็ดนี่ต้มน้ำร้อนแล้วก็ลวก ลวกน้ำก่อนนะครับ เบื้องต้นเราก็คั้นใส่ตะไคร้เรียบร้อยพู้นล่ะ คั้นใส่ตะไคร้เรียบร้อยแล้วก็คั้นมาแล้วก็เอาน้ำร้อนนี่ลวก ลวกให้สุกครับ อันนี้ก็สิใส่แล้วครับบัดนี้ นี่แหละครับ อันนี้ของแม่บ้านเพิ่น เพิ่นสิกินต่างหากเนาะ ของแม่บ้านเพิ่น ผมก็สิ นี่แหละครับ ซดเอา นี่ซดเอา แซ่บเวอร์พี่น้อง แซ่บหลาย บัดนี้ปรุงต้มเลยครับบัดนี้ นี่เสร็จแล้วเอาออกไป นี่ต้มปรุงเรียบร้อยแล้วครับ ต้มก็ได้ ใส่หอม หอมก็จะมี หอมเปรย์นะครับเนาะ หอมเปรย์ หอมบั่ว หอมป้อม ใส่เข้าไป ใบกะเพราครับ เอาไปใส่ต้ม แม่บ้านสิพาเบิ่งหม้อต้มละ ใส่เข้าไปเลยครับ เบิ่งหม้อต้มนะครับนี่ โอ้โห ต้มเป็ดด้วยครับ ต้มเป็ด ลาบเป็ดนี่ นี่ก็สุกแล้วครับ เป็นลาบเป็ดก็สุกแล้ว ใส่ใบหม่อนพร้อมนะครับเนาะ ใส่ใบหม่อน ใบส้มป่อย ใบหม่อน ใบหม่อนนะครับ เรียกใบหม่อน ชิมครับบัด แซ่บหลายพี่น้อง ผักกินกับครับ ผักติ้วครับผม ผักกินกับ แซ่บๆ ครับมื้อนี้ มาครับ แซ่บๆ นำกัน นี่ครับ เมนู สุดยอด